ผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ตัวแทนกลุ่มคนรุ่นใหม่ประชาธิปไตยบริสุทธิ์วันนี้มายื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กรณีนะครับการออกเอกสารสิทธิ์สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งหนึ่งทับซ้อน นะครับหรือลุกล้ำที่ดินอันเป็น ในแนวเขตของอุทยานแห่งชาติบริเวณเขาใหญ่ ท่านทั้งหลายครับหมู่สิบ นะครับตำบล หมูศรี นะครับปากช่อง นครราชสีมาเราทราบกันดี นะครับจากข้อเท็จจริงจากหน่วยงานพิสูจน์ทราบก็ดีหรือสื่อสารมวลชนนำเสนอเนี่ยนะครับผมว่าพบข้อพิรุธ นะครับตั้งข้อสังเกต ว่าอาจมีการออกเอกสารสิทธิ์สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นั้นอาจไม่ชอบตามวิธีการหลักเกณฑ์นะครับของสปกในหลายประการ วันนี้นะครับ มีการนำเสนอจากพี่น้องสื่อมวลชน นะครับประการแรกเลยก็คือว่า ที่ดินที่ออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับมีอย่างน้อยห้ารายชื่อ ที่ไม่ใช่ประชาชนในเขตหมู่สิบตำบลหมูศรีซึ่งเป็นที่เกิดเหตุ นะครับและพี่น้องนะครับทั้งอีกอย่างก็ไม่ใช่เป็นพี่น้องผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรในพื้นที่ดังกล่าว ห้ารายชื่อนะครับ อีกทั้งนะครับประการต่อมาเนี่ยนะครับไม่ได้ระบุเลยนะครับว่าไอ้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 ที่อยู่เนี่ยนะครับเป็นแปลงไหนอย่างไรเราเคยได้ยินเฉพาะสการบินสคหนึ่งใช่ไหมครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าสสคหนึ่งออก ในเขตตำบลนั้น นะครับแต่ไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นที่เขาจะออกโฉนดให้หมายความว่าเอาสบกจากหมู่บ้านหนึ่งมาออกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเพื่อผลประโยชน์ของคนนั้นๆทำเลมันสวยกว่า อย่างนี้เป็นต้นไอ้แต่วันนี้นะครับมาเห็นนะครับในส่วนของสบก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ไม่ระบุสถานที่ตำแหน่งแห่งหนว่าที่ตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับประการสำคัญกว่านั้นก็คือว่ารายชื่อ หนึ่งถึงสาม คนนี้ออกให้สองครั้ง แต่ว่าพี่น้องเกษตรกร นะครับผู้เป็นผู้ยากไร้ในเขตท้องถิ่นในพื้นที่นั้นนะครับกลับไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ผ่านกระบวนการเงื่อนไขหลักเกณฑ์ นะครับในการคัดเลือกให้เป็นผู้ได้รับสบก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็พบข้อพิรุธว่าการออกสบก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร มีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับร่วมมือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังในการออกสบก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง หรือไม่อย่างไร เห็นเจ้ากระทรวงครับ หนักแน่นพูดจาในสภาบอกจะเอาคนนั้นคนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ทำการ นะครับเอาคนที่อาจมีส่วนกระทำความผิดในส่วนสบกที่พิพาทดังกล่าวเนี่ยนะครับ เล่นเอากฎหมายไปเล่นงาน แต่วันนี้นะครับยังไม่มีการไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่สบกทั้งที่นะครับมีข้อมูลมีหลักฐานว่า นะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นั่นหนึ่งแล้วนะครับกับสองก็คือว่า ในเขตพิพาทเนี่ยนะครับบริเวณเขาใหญ่มีการออกเอกสารสิทธิ์ซึ่งเป็นสบกเนี่ยนะครับให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ เขาบอกว่าเอาไปทำโรงแรม มีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับสบกหรือยังไม่มีครับมีแต่สบก สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ ทางปฏิรูปเนี่ยนะครับไปแจ้งความดำเนินคดี กับหัวหน้าชัยวัฒน์ วันนี้ผมมาที่ ดี เอส ไอ ให้ ดี เอส ไอ เอาเรื่องนี้นะครับเป็นคดีพิเศษ อยู่ในเงื่อนไขครับ ที่ดินที่เป็นของหลวงเนี่ยนะครับหากมีข้อพิพาทตั้งแต่ห้าสิบไร่ร้อยไร่ขึ้นไป ดำเนินการได้อยู่ในข่ายที่ ดี เอส ไอ จะต้องทำการสอบสวนสืบสวนเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้นี่คือเขาใหญ่ ผมฝากไปถึงเจ้ากระทรวงเกษตร ผมถามว่าก่อนหน้านี้นะครับมีการลุกล้ำ ของที่สบกตั้งแต่ปีหกศูนย์หกหนึ่ง นะครับคนที่ลุกล้ำหนึ่งในนั้นก็คงจะเอ่ยชื่อได้ก็คือคุณเปรมชัยเพราะข่าวนำเสนอไปแล้ว กระทั่งอัยการเนี่ยนะครับ คนที่สั่งไม่ฟ้องสมัยปีหกหนึ่งหกสองเนี่ยตอนนี้เขาลื้อคดีเขาจะเอาเรื่องอัยการคนนั้น นะครับผมถามว่าเจ้ากระทรวงไม่ต้องไป ทะเลาะกับนกหนูปูปีก ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปเอาคืนครับที่ เมืองเลย ที่ภูเรือครับ หกพัน กว่าไร่ ไปเอาคืนครับ ดี เอส ไอ สั่งเมื่อปลายปีที่แล้วที่มวกเหล็กสระบุรีเจ็ดร้อยไร่ ถามว่าไอ้เจ็ดร้อยไร่เนี่ยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนอาจยังไม่ทราบผ่านกระบวนการชั้น ดี เอส ไอ แล้วส่งไปให้ปปชชี้ว่าผิด คนที่ลุกล้ำเป็นใครรู้ไหมฮะ บริษัทผู้รับเหมาตัวย่อชอช้างเจ็ดร้อยไร่ เจ้ากระทรวงไปเอาคืนสิ ไม่รวมถึงที่ บริเวณนะครับ ตำบลเขาไม้แก้วบางละมุงชลบุรีอย่างต่ำห้าร้อยไร่สร้างติดสนามกอล์ฟ เจ้ากระทรวงไปเอาคืนครับ ตรงนี้แนวเขตมันก็อาจจะชัดเจนไม่ชัดเจนว่าเป็นของอุทยานแห่งชาติหรือเป็นของสบก แต่เมื่อสังคมเขาตั้งข้อสังเกต พบข้อพิรุธหลายประการดังที่ผมนำเรียนไปก่อนหน้านั้น ไม่ต้องไปทะเลาะตรงนี้แล้วนะฮะ ให้เจ้ากระทรวงหยุดไว้ก่อนครับส่วนของเขาใหญ่เนี่ยนะครับไปตามเอาคืนที่ผมว่ามาสามที่รวมกันแล้วเกือบจะหมื่นไร่ ดีกว่าไหม แต่เอาละนะครับเมื่อเกิดเหตุว่าอาจมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในการนำสู่การออกสบกที่อาจผิดเงื่อนไขหลักเกณฑ์วิธีการตามที่กำหนดไว้ตามกฎหมายเรื่องของสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ขอให้ ดี เอส ไอ ดึงเรื่องมาทำผิดว่าผิดถูกว่าถูกเอาคนที่มีส่วนร่วมทั้งหมดเกี่ยวกับเฉพาะกรณีของเขาใหญ่มาลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดต่อไปขอบคุณครับ
วันนี้มีการเตรียมเอกสารอะไรมาเป็นข้อมูลให้กับทาง ดี เอส ไอ บ้าง
ผมนำส่วนของ ที่พูดเมื่อกี้นะครับบางละมุงกับในส่วนของ เขาที่ดินเขาใหญ่ ที่ห้ารายชื่อที่บอกมีการมีการออกซ้ำชื่อกันนะครับสองครั้งสองคราและห้ารายชื่อเนี่ยนะครับไม่ใช่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่หมู่สิบหมู่สี เขาใหญ่ ปากช่องนครราชสีมาอีกทั้งไอ้ห้ารายชื่อให้ห้าคนเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ใช่คนที่มา ทำประโยชน์ในพื้นที่หมายความว่าไม่ใช่เป็นเกษตรกร นะครับมาอยู่แถวหมู่สิบเลยที่สำคัญที่สุดมันน่าเกลียดมาก พี่น้องหมู่สิบเองเนี่ยนะครับบอกคุณเป็นใครห้าคนนี้ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเลยไม่เคยมาทำไร่ทำนาเลย นะครับและประการสำคัญเกือบลืมไป นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดจะเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการของสบกหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยดูที่ไหนครับดูที่ความสมบูรณ์ของป่าที่พิพาทมีความสมบูรณ์เป็นป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรางวัดแนวเขตเป็นป่าเรียงรายเรียบกับถนน จะเอาให้ได้เลยเหรอ นะครับไม่อยากบอกเลยเนี่ยนะครับว่าจะไม่พูดแล้ว อดีตผู้สมัครทางการเมือง นะครับแถวบุรีรัมย์เล่าให้ผมฟังเขามาที่นะครับแถวแถวปากช่องนครราชสีมา นะครับ ทำเป็นโต๊ะเลยนะ ทำเป็นโต๊ะเลยนะครับ ตรงนี้ มีออเดอร์จากต่างชาติ นะครับมีออเดอร์จากต่างชาติว่าเป็นนายทุนอาจจะสีเทาสีขาวก็ไม่รู้แหละนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่กี่ไร่อย่างงุ้นอย่างนี้นะครับทำเป็นโต๊ะวางออกใบเสร็จนู่นนี่มีการวางมัดจำอดีตผู้สมัครสสพรรคลุงนะครับมาเล่าให้ผมฟังจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้แต่ดีแล้วขอบคุณแล้วที่เจ้ากระทรวงลงไปแล้วทะเลาะกับคุณชัยวัฒน์ทำให้พี่น้องประชาชน เขาจับจ้องมาดูและท้ายที่สุดดิวเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าดิวของใครอะไรยังไง ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ และเห็นบอกว่ามีต่อจะข้ามไปที่ แถวสกลเนี่ยนะครับ ภูพาน จะไปกินเขาภูพานต่อเป็น step ที่สองโครงการเฟสสองแต่ตรงนี้ไม่ผ่านเสียก่อนว่ากันอย่างนั้น นะครับผมยืนยันในประการสุดท้าย ผมจะอยู่ เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสปก สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมจะยืนเคียงข้างสปกทวงคืนอ่ะผมจะยืนโทษทีผมจะยืนเคียงข้างคุณชัยวัฒน์และเจ้าหน้าที่อื่นๆไม่ให้สปกคิดการใหญ่การชั่วได้สำเร็จ ขอบคุณ
เออขอโทษนะคะในในส่วนของเรื่องนี้ค่ะทางสปกเองรวมถึงกระทรวงเกษตรเองก็พยายามดำเนินคดีแล้วก็บอกว่าจะเพิกถอนสิทธิ์ของห้ารายชื่อรวมถึงอีกห้าสิบเก้าแปลงนะคะอันนี้คือเรายังไม่พอใจผลการดำเนินการ
มีใครเข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรมแจ้งถูกแจ้งมาตราหนึ่งห้าเจ็ด แจ้งข้อหามาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปรายงานตัว นะครับทำบันทึกจับกุมส่งสำนักงานสอบสวนส่งอัยการมีไหมครับยังไม่มีไม่ถึงจุดนั้นโอเคอาจมีการเพิกถอนเรารู้แปลงไหนนะครับมีการเพิกถอนสมมติแปลงกอแปลงขอนะครับแต่ทั่วประเทศไทยล่ะ มาวันนี้มาแสดงจุดยืนให้เห็นว่าผมอาจถ้ามองว่าเป็นผู้ศัตรูอาฆาตกันระหว่างผมกับสปกคิดอย่างนั้นก็ได้ผมต้องการทวงคืนสปกที่ออกไปสู่ นายทุน ท่านรู้ไหมนะครับเงื่อนไขสปกเนี่ยนะครับผมว่าความเมื่อ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาแถวจังหวัดอุดรเนี่ยเงื่อนไขในการออกสปก สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับยากมาก แต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดอะไรขึ้นนิดๆหน่อยๆสปก สี่ศูนย์หนึ่ง โดยสำนักงานปฏิรูปจ้องจะเอาคืนจากเกษตรกรง่ายมากแค่ทะเลาะกัน แต่ก่อนเนี่ยนะครับรู้ว่าตัวคนนั้นเอาให้คนอื่นเช่ารู้ว่าขาย นะครับรู้ว่าแย่งกันสปกเอาคืนเลยอ่ะ แต่ฉะไหนเลยทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับผมมองว่าอาจจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตกไปสู่นายทุน เกษตรกรผู้ยากไร้จริงๆอ่ะนะครับครอบครองหรือได้รับคัดเลือกจากสำนักงานปฏิรูปเท่าไหร่มองว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไป นะครับอยากเห็น นะครับความจริงผมไปร้องเรื่องนี้ต่อ กรรมาธิการที่ดินโดยพรรคก้าวไกล น้อยใจนิดนึง นะครับพรรคก้าวไกลกับผมเนี่ยนะครับเราเหมือน ไม่ใช่พรรคเดียวไม่ใช่ไม่ใช่พวกเดียวกันแต่อุดมการณ์เหมือนกันคล้ายกันแต่ก็อ่อนไปนะเรื่องสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งก้าวไกลก็อ่อนไปผมก็ไม่แฮปปี้เท่าไหร่ ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันผมต้องการไม่ได้เห็นไม่ต้องการเห็นเฉพาะที่เขาใหญ่ ที่ปากช่อง ที่โคราชแต่ต้องการเห็น นะครับเรื่องนี้ทั้งประเทศเลย มีการบังคับใช้กฎหมาย นะครับมีการเรียกร้องเอาคืนอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับเฉพาะสนามก็บางละมุงที่เดียวก็ห้าหกร้อยไร่อย่างนั้นเป็นต้นนะครับอยากเห็นมาใช้ โอกาสนี้นะครับผมมายื่น ดี เอส ไอ อยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างที่เอาจริงเอาจังในการทวงคืนสปกคืนสู่อ้อมกอดผืนแผ่นดินไทยนะครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะที่บอกว่ามีการให้ข้อมูลเรื่องการสร้างสนามอะค่ะอันนี้เป็นระดับข้าราชการในพื้นที่ทำหรือว่ายังไง
มันก็ไม่มีหลักฐานนะครับเขาก็ไม่ได้อัดคลิปอัดอะไรไว้ให้นะครับแต่คนที่มาเล่าให้ผมฟังนะครับเป็นอดีตผู้สมัครสสภาคหนึ่งไปแล้วกันนะครับ และผมมีความเชื่อว่านะครับ เขาอาจจะมีส่วนในการที่จะพูดจริง แล้วก็เขาบอกว่ามีเฟสสองนะครับเฟสสองก็คือว่า จะไปต่อที่ สกลนคร นะครับที่ภูพานเขาภูพานต่อแต่ว่าตรงนี้มันไม่ผ่านก็เลยนะครับนายทุนต่างชาติเขาก็พับเรื่องไปนะครับก็เห็นผมเห็นคุณ ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ธนดลใช่ไหมนะครับไปเถียงกับคุณ ชัยวัฒน์บอกมีหลักฐานไหมมีราคาไหมนะครับว่าจะซื้อขายกันเท่านั้นเท่านี้ นะครับ ก็ ผมก็มองว่าถ้าเราเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะครับบางทีการพูดการสื่อสาร นะครับของคนที่เป็นนักกฎหมายบางทีมันก็รู้ๆกัน คนจะทำกระทำผิดกฎหมาย ไอ้ระดับผู้ใหญ่ผู้โตระดับคนรวยระดับนักการเมืองเขี้ยวลากดินมันจะเก็บหลักฐานอะไรยังไงกันไว้อย่างนั้น พูดจาเหมือนไม่ใช่นักกฎหมายเหมือนไม่ใช่ทนายความธนดลทนายความของคุณธรรมนัส ก็ไม่แน่นะครับสักวันก็จะต้องเจอกับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์